ผมบ่าวเหินพายานด้วยครับน้ำ TikTok มามาหยามมาเยี่ยนอ้ายชายเพิ่น
นี่
ข้าสาวหวานมาส้มหน้าอ้ายชายเพิ่น
เออเออเออ
ผลผลิตงามนี่พี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆนี่ห่วงพี่น้อง
ประมาณนี้ นี่ ครับผมนี่นี่ครับผม
ห่วงเขานี่พี่น้อง
แต่กอได้ดีนะครับ
นี่แหละ
มีระแงะที่ถี่ครับ
อืม
ครับครับสวัสดีครับพี่น้องป้องไปที่เคารพรักครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับผม จากช่อง YouTube นะครับ Facebook Fanpage นะครับแล้วก็ TikTok ครับที่มีชื่อว่า Happy การเกษตร Channel ครับพี่น้องครับนี่เนาะยืนยันยืนหยัดและก็ยืนหนึ่งครับเรื่องของการทำนาต้อง Happy การเกษตร Channel ครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอาครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ครับผมนี่เฮาอยู่กันมองนี่ครับผมนี่โคกหนองนาทามมะค่ามหาสารคามครับพี่น้องครับ ที่กัดนี่อยู่บ้านมะค่าตำบลมะค่าอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ อย่างที่หลายๆคลิปนะครับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับได้มาเว้าจาให้พ่อพี่น้องป้องไปนะครับได้รับฟังกันแล้วนะครับนี่เนาะ กับหลายๆคลิปนะครับสำหรับพื้นที่อยู่หม่องนี้นะครับตั้งแต่ดำหน้าครับ จนฮอดสีเกียวครับพี่น้องครับนี่เนาะ สำหรับแปลงไก่ทองคำแปดเก้าของเรานะครับเอาครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้ครับบุ้ยตื่นเต้นเป็นอย่างมากนะครับ สำหรับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับพร้อมทีมงานแฮปปี้การเกษตร Channel ครับ เพราะว่ามือนี้มีดาราดังนะครับดารา TikTok ดังนะครับ เอ่อหนึ่งคู่วัยหวานของเราครับผม นั่นก็คือบ่าวเหินแคปเจอร์นะครับและก็สาวหวานครับผมเพิ่นมายามหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับแล้วก็มายามแฮปปี้การเกษตรของเรานะครับที่โคกหนองนาทาม มะค่ามาสารคามนะครับเอารายละเอียดต่างๆเป็นยังไงนะครับ ไปพบกับบ่าวเหินและก็สาวหวานได้เลยครับผม เอาครับผมสวัสดีครับผมปา
สวัสดีครับ สวัสดีผมบ่าวเหินพายานด้วยครับน้ำ
สุดยอด
TikTok มามาหยามมาเยี่ยนอ้ายชายเพิ่น
ครับ
มาเบิ่งหน้าเพิ่น
ครับ
อยากอยากสิได้พันธุ์ข้าวดีๆจากอ้ายชายเพิ่นเลยมาเยี่ยมมามายามเพิ่นเพราะว่าอยู่บ่ไกลกันครับ
เออ เออ
บ่าวเหินอยู่กาฬสินธุ์
ครับ
ครับอำเภอหนองกรุงศรี
ครับ
บ้านเกิดบ่าวเหิน
เป็นยังไงเนี่ยครับเป็นเป็นยังไงเนี่ยเอาไปเบิ้งกันนะวันนี้เฮา
สุดสุดยอดเลยครับพันธุ์เขา
ครับ เออ
แต่ว่าพันธุ์พันธุ์ยังไงนี่อ้าย
โอ้นี่พันธุ์นี้นะครับคือไก่ทองคำแปดเก้า
โอ
ไก่ทอง้คำแปดเก้านี่เป็นข้าวเจ้า เป็นข้าวเจ้าพื้นแข็งนะครับที่มีอายุแปดสิบเก้าวัน
ครับ
ลักษณะประจำพันธุ์ของเขานี่ก็คือต้นเตี้ย
ครับ
เข้ามาต้นเตี้ยคือความสูงประมาณ เจ็ดสิบนะครับไม่
บ่ฮอดเมตรน้อยเนาะ
อ่าครับ
นี่พี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆนี่ห่วงพี่น้อง
ประมาณนี้ นี่ ครับผมนี่นี่ครับผม
ห่วงเขานี่พี่น้อง
แต่กอได้ดีนะครับมีระแงะที่ถี่ครับ
นี่แหละ อืม
โดยเฉพาะยังยิ่งดกอัศจรล่อหันครับพี่น้องครับนี่เนาะ
อืม ครับ
เอา สาวหวานเบ้าเหินภาพภาพไปเบิ่งกันนะคือว่า
มาพี่น้องมาสิผ้าส้มทุ่งหน้าอ้ายเพิ่น
เออ
นี่เพราะว่าบ่าวเหินนี่อยากได้พันธุ์เขาดีๆจากอ้ายเพิ่นเลยมามาเยี่ยมฮอดบ้าน
อืมครับครับ
นี่เดี๋ยวไปใส่หน้าให้
เออเออ
สิไปเฮ็ดหน้า ปีนี้สิอยู่บ้านพี่น้องเอ้ยเฮ็ดนาซะก่อน <laughs> จังสิไปหาเงินอยู่กรุงเทพ
<laughs> เออเออ
เลยแวะมาเอาพันธุ์ข้าวน้ำอ้าย
อืม
เพิ่นเพื่อสิไปลงนาสิฮอดแล้วพี่น้อง
เอาบัดนี้ก็เลยอยากสิสอบถามบ่าวเหินกับสาวหวานนะครับ ว่า เฮาอยู่กรุงเทพกรุงไทยโดนปานใดแล้ว จากจากบ้านจากอีสานเฮานี่ไปอยู่กรุงเทพกรุงไทยได้จักปีแล้ว
ประมาณสองปีครับที่ไปแบบเต็มๆรูปแบบ
ไป
ตะกี้ก็ขายของอยู่บ้าน
อ๋อโอ้โอ้โอ้
เงินบ่พอใช้
ครับ
ก็เลยหนีจากลูกจากเต้าไปหาเงินพี่น้องเอ้ย
เออ อยู่อยู่กรุงเทพประมาณสองปี
ครับผม
เอ่อไปไปเฮ็ดจังไดแน่ส่วนมากที่เฮาเห็นอยู่ในคลิปนี่คือ เห็นบ่าวเหินกับสาวหวานนี่ไปเฮ็ดหลากหลายเฮ็ดหยังแน่ครับนี่
ครับ ที่แรกก็ไปก่อสร้างพี่น้องเอ้ย
อ
ไปืเฮ็ดก่อสร้าง
ม
แล้วเงินบ่พอใช้ก็เลยว่า ไปเฮ็ดงานบิวพี่น้องเอ้ย
อืม เออ
บิวอินเฟอร์นิเจอร์นะอยู่กรุงเท้พ
เออโอ โอ้เห็นเฮ็ดงานก่อสร้างเห็นบอกว่า เงินบอกจักเทื่อนี่มันมันหมกหึอีหลี
กะกะสิมุกแน่ละพี่น้องก็บ่บ่อยากเอ่ยนะ <laughs> กะสิมุกแน่ก็ตอนนี้เฮ็ดงานบิวอินพี่น้อง
<laughs> เออ เออ โอ้ก็เลยเปลี่ยนงานโอ
ครับก็เลยเปลี่ยนงานสลับสับเปลี่ยนกันไป
้ โอ
อันใด้อันใดทางเฮา
อืมอืม
สิพ่อใส่ใจในครอบครัวจุนเจียไปได้เฮาก็
อืม อืม
ย้ายไปพี่น้อง
เออ ซึ่งช่วงนี้มาบุญสงกรานต์บ้านเฮาเนาะ
แมนครับ
เออ ไปใส่แล้ว
ที่แรก เมื่อนครพนมก่อนพี่น้อง
เออเออเออ
ครับ เออ เมื่อไปเอาไปฮับลูกมาเล่นบ้านเกิดเจ้าของกาฬสินธุ์
อ๋อ อ๋อ ครับ
อืมเลยว่าโทรหาอ้ายชายเพิ่นก่อนโอ้ก็คือว่า
เออ อืม
อันแฮปปี้เกษตรในพันธุ์เขาดีๆ
พันธุ์ข้าวดี
เออ
หลายก็เลยแวะมาหาอ้ายอยู่สารคามนี่
เออบ้านนี้สิไปใส่ต่อบ้านนี้
บัดนี้ก็สิออกจากอ้ายก็สิเดินทางไปนครพนมอีกครับ
อ๋อ
ไปส่งลูก
ไปส่งลูกเนาะ
ครับผม
จากนครพนมเราก็เสร็จสงกรานต์พอดีไปไหนบ้านนี้
ครับ ก็สิขึ้นเมื่อกรุงเทพคือเก่าพี่น้องเอ้ย
อ๋อ <laughs> ไปเฮ็ดงานคือเก่า
ครับไปเฮ็ดงานคือเก่า
เอ
ๆ ตอนนี้มาเอาพันธุ์ข้า
อืม
อบาทนี่
วดีๆก่อน
เอาบาทนี้เฮาอยู่กรุงเทพตั้งหลายปีเนี่ยบ่มีความคิดในการสิอยากสิมาอยู่บ้านเฮาติคือหนุ่มขวัญชัยนี่นี่มาเฮ็ดหน้านี่
จังว่านี่แหละครับ
ก็อยาก
แบบนี้
อยาก
มาอยู่
นี่แหละก็จะว่ามาเบิ่งพื้นฐานอ้ายเฮ็ดแนวใดจังใดมาจังใดมาศึกษาเบิ่งก็เลยว่าอยากได้พันธุ์ข้าวคืออ้ายไปเฮ็ดลองเบิ่ง
เออ
มันที่ งามคืออ้ายเพิ่นเฮ็ดบ่
เออเออเออ
อืมเพราะว่าเบ้าเหินมาฮอดหม่องเลยพี่น้องนี่
เออ เออ
สะอ่อนห่วงมันหลายนี่
เออเบิ่งนี่ครับนี่
เออ
เห็นเห็นแต่ในวิดีโอส่งไปให้กันเบิ่งเนาะแฮปปี้การเกษตรแชนแนล
เออครับ ครับ เห็นแต่ในวิดีโอ ได้มาพ้อของจริงแล้วพี่น้องนี่
เออเออ เอ
สุดยอด
อนี่ครับผมครับเนาะ บานนี้ก็สิได้มอบนะครับสำหรับพันธุ์ข้าวพันธุ์นี้ครับไก่ทองคำแปดเก้าเนี่ยครับให้กับบ่าวเหินกับสาวหวาน
ครับผม ครับ
เอาไปใส่เอาไปเฮ็ดนะครับอยู่จังหวัดนครพนมเนี่ยบาดนี้เนาะ
ครับผมเสี่ยวไปล่องอยู่นครพนมเลย
เอา ครับผม
พันเข่าตัวนี้
ครับผมเอาครับท้ายสุดสำหรับมื้อนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับบ่าวเหินแคปเจอร์ แล้วก็สาวหวานนะครับคู่รักหวานแหววนะครับดาว
ครับ
ติ๊กต็อก นะครับดังระดับประเทศของเรานะครับที่มามีโอกาสมาเยี่ยมยามหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรมาเยี่ยมยามแฮปปี้การเกษตรชาแนลนะครับแล้วก็มาเยี่ยมยามในพื้นที่ตรงนี้ครับผมโคกหนองนาทามมะค่ามหาสารคามเนาะ
ครับผม
เอาจังไดก็ขอขอบพระคุณนะครับ
ครับ
น้องทั้งสองคนอย่างมากเลยทีเดียวครับขอขอบพระคุณครัับครับผมครับ
ขอบคุณคร บ
เอานั่นครับพี่น้องครับสำหรับดาราดังของเฮานะครับนี่เนาะโอ้ยสำหรับมื้อนี้หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงานตื่นเต้นครับผมสิได้ขอไล่เส้นนะครับบ่าวเหินนะครับและก็สาวหวานนะครับของเราเนาะเห็นแต่เพิ่นอยู่ใน TikTok นะครับสำหรับมื้อนี้ครับผมตอนเที่ยงสีผ้าเพิ่นไปเฉลิมฉลองนะครับสำหรับแฟนคลับของเพิ่นนะครับ ฉลองครบรอบเท่าไหร่นะครับผม
สี่แสน sub ครับ
ฉลองครบรอบ สี่แสนผู้ติดตามนะครับผมเอาจังไดฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับ เอาท้ายสุดนะครับ ฝากพี่ฝากน้องเด้อนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะได้ข้าวสายพันธุ์นี้ครับ ผมพี่น้องครับนี่ นี่นี่นี่ยังที่บ่าวเหินกับสาวหวานเพิ่นว่านี่ครับ เอานี่นี่ครับพี่น้องครับนี่ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่ ทั้ง ไอ ดี ไลน์ แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ครับ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่ นะครับเอาสำหรับวันนี้ครับ ผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับ พร้อมกับสาวหวานพร้อมกับบ่าวเหินนะครับพร้อมล่าผ้าจากพี่น้องป้องไป ไปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม